โอเคนะครับแล้วขอกลับสีจับจุบท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสู่เกมใหม่ครับอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับไปแล้วสำหรับเกม Minecraft ที่เคยได้วันนี้
เย้เฮ้เฮ้
เรามากันใน Minecraft Manhunt อีกแล้วนั่นเองอ่าหลังจากที่ห่างหายไปนานมากเลยนะครับกับ Manhunt ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาในเรื่อง Jujutsu Kaisen นั่นเองนะครับผมอ่าเห็นขนาดนี้นะก็จะเป็นเรื่องอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
แต่หนอนอะไรนะหนอนแม่จ๋า
อ่า
แม่จ๋า
อะไรวะคืออะไรวะ
นะหนอนแม่จ๋านี่อยู่ที่คอตัวเองเลยหนอนแม่จ๋า
อ๋อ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 หน่อยแม่จ๋าอ๋อโอเคครับผมนะนี่
เอ้ย
ก็
มาตอนไหนเนี่ย
อุ้ยตกใจ
มันมาแล้ว
นะครับผมนะก็
มาแล้วมาแล้ว
โอเคผมก็ง่ายๆนะครับวันนี้จะมาเล่น Manhunt กันนะซึ่งกติกาก็เหมือนเดิมนะครับก็คือผมเนี่ยจะเป็นคนอ่าคนวิ่งนะส่วนทั้งสองคนนี้เนี่ยคุณฟ้าคุณเข้าจะเป็น hunter นะครับคอยมาไล่ผมนะซึ่งทั้งสองคนนี้ก็จะมีอ่าเข็มทิศนะครับผมคอย track ตัวผมนะฮะซึ่งถ้าเกิดพวกเขาสามารถฆ่าผมได้ภายใน
เย้ย
สามสิบ นาทีผมอ่าผมก็จะพ่ายแพ้นั่นเองนะแต่ถ้าผมหนีรอดก็ชนะนั่นเองนะครับผมง่ายๆนะกติกาง่ายๆนะซึ่งสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ย border ก็จะบีบมาตรงกลางนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเข้าใจไหม
อ่ะ
อ่าเข้าใจ
เข้าใจครับ
อ่าง่ายๆนะครับผมง่ายๆนะก็
ตามนั้นเลย
เวลแต่ว่าก่อนจะออกตัวเนี่ยก็อ่าผมอาจจะขอออกตัวก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะเออเพราะคุณโกงอ่ะก็คือตอนนี้นะคุณข้าวก็เป็นแบบพลังของโกโจไงเออส่วนฟ้าเป็นนานามินะส่วนผมก็เป็นนี่เห็นขนาดนี้นะครับผมจะเป็นใครไม่ได้นะนอกจากสุคุนะนะฮะไม่ใช่
อ่า ป่าโตจิอะ
ไม่ไม่ไม่
ใครวะ
ไม่น่าใช่นะอันนี้จะเป็นตอนเป็นคุณปาโทจีนั่นเองเออก็จะมีอาวุธนะซึ่งเอาจริงคือแบบเป็นตัวที่ไม่มีอ่าพลังคุณไสยอะไรเลยนะแต่ว่าแบบพลังกายภาพล้วนๆนะมาเออใช้ใช้ใจล้วนๆนะรอบนี้ไม่ต้องมา
อ่า ได้
ไม่ต้องมาไล่มนต์ไล่อะไรหรอกนะฮะโอเคพวกคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วนะโอเคถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ห้าสี่สามสอง หนึ่ง
เอาเอากี่วิ
เริ่มผมโอเคผมมาตอนนี้ผมขอวิ่งก่อนนะครับผมขอขอวิ่งก่อนสิบห้าวิแล้วกันนะตอนนี้ผ่านไปแล้วหกวินะผมทำไมมันวิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอวะฮะสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอเคสิบห้าแล้วนะไปไปไปว่าตอนนี้วิ่งยาวนะครับผมขออนุญาตวิ่งยาวเฮ้ซึ่งตอนนี้พลังของโทจิ
ไป
มาเข้า
ก็ได้อยู่อุ้ย
เอาเลยดีไหมวันเนี้ย
เอา
นี่อะไรเนี่ยอันนี้เจอ
เอาเลยเอาเลย
แหมได้แม่น
ปีศาจด้วยนะโอ้ยโอ้ยมีมีมีปีศาจใจเย็นใจเย็นอุ้ยเจอเมกุมิโอเคเมกุมิใจเย็นนะเมกุมิอย่าลืมนะครับผมว่ามันจะมีแบบพวกมอนจากจิสุ
อ่า
spawn เต็มเลยนะแล้วก็เออพยายามอย่าตายเพราะไอ้พวกนั้นก่อนแล้วกันนะ
นี่ Manhunt เราไม่ได้เล่นมานานแล้วนะเมื่อก่อนนี้แบบ
เออเมื่อวานแบบเล่นบอยไงไม่มี
ประวัติซ้ำรอยนะ
อุ้ยฮานามิ
ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีเอาฮานามิ
ฮานามิ
เอ้ยไม่ใช่
เขาเก็บรอยเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยใช่ดิฮานามิไม่ไม่ใช่ได้ไงเอ้ยเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่นี่มันริกะ
อ่ะ
ไม่ใช่เข้าไม่ใช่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 
โอเคโอเคพวกคุณสู้ๆนะผมขออนุญาต
เออมโหฬารมโหฬาร
เอ้ยมาโหรากาเออ
<laughs> โอ้รายการเลยเหรอ
กูไงวะช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอเคไม่รู้แล้วตอนนี้วิ่งไปแล้วตอนนี้ผ่านไปแล้ว
มามายังไงเว้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
หนึ่งนาทีกว่าๆนะ
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้
มโหฬาร
โอ้โ
ยโอ้ยพลัง
มโหฬาร
หได้ได้เวลเต็มเลยได้เวลเต็มเลยโอเคตอนนี้อุ้ยฟ้าจะมืดแล้วอะ
พลังมา เดี๋ยวเต็มไปเลย
จะมืดแล้วอะเร็วมากนะ
ปาช่วยอยู่ปะ
ขออนุญาตพักก่อนนะครับผมขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะใช่ไหมครับก็ต้องตัดไม้เออแบบเอาชีวิตรอดอะไรอย่างงี้นะไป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 ตอนนี้จะมืดแล้วนะคุณอย่าลืมนะตอนนี้คืนก็เตรียมตัวนะเตรียมตัวรับมือให้ดีแล้วกันนะครับผม
เอ้ยขี่มโหฬากาได้อะไร
ฮะ
ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่จริง
<laughs> ก็โหดเกินใจเย็นดิคือแบบมันจะต้องทำกันขนาดนั้นเลยเหรอฮะคือผมก็เป็นแค่แบบคนธรรมดาไม่มีพลังคุณไสยอ่ะโอเคผมตอนนี้ผ่านไปสองนาทีครึ่งแล้วนะครับผมแล้วบวกกับฟ้าที่กำลังจะมืดลงทุกทีทุกทีนะโอเคอุ้ยหิวจังเลยเจอกระต่ายขอฆ่าหน่อยแล้วกันกระต่ายกระต่าย
อะไรครับเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยนัวเว้ย
ไปมันไม่โดนเดี๋ยวตอนนี้โอ้โหหิวจังเลยเจอน้องแกะเนี่ยน้องแกะน้องแกะน้องแกะขออาหารหน่อยเอาอาหารหน่อยโอเคตอนนี้ได้มาแต่ก็ไม่เยอะนะ
เฮ้ยมโหฬากามันไม่ล้างลาเลยมันตามมันสุด
ไม่เยอะ <laughs> เอาเอาสุดไงเขาเรียกเอาเอาสุดไงเออ
ขออนุญาตพาไปหา
หาอย่าพึ่งอย่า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 พึ่งไล่มานะแต่เย็นอยากเล่นอยู่แต่อุ้ย
โอ้
คุณฟ้าทำอะไรอ่ะ
หลุดแล้ว
ฟ้าทำอะไรอ่ะ
เย้ย
ไก่บ้าอะไรวะมีไดวิชั่นวะเอ้ยกลับไปเลยโกงนะฮะ
ปลอมตัวไงปลอม
โอเคอุ้ย
ปลอมตัวไง
อุ้ยนี่เจออะไรอ่ะเจอ
มีเราเรามีม็อบด้วยนะรอบรอบนี้เรามีม็อบด้วยนะ
สเคอร์สปีรี เออ
เอ้ยตัวอะไรเนี่ย
โคตรโกงนะโอเคตอนนี้ขอขออันนี้นิดนึงนะฮะขอหินหน่อย
นักล่ายาพิการเนี่ย เอ้ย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 
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เอ้ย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  เอ้ยอ่า
เดี๋ยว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 
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทำไมมันโดนดึงเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะพี่นะโอเคตอนนี้มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
อยากโดนดึงว่า
คือคือแบบอาหารยังไม่มีเลยอ่ะเอออาหารยังไม่มีอ่ะคุณให้อาหารผมก็ได้ให้ผมเอาอาหารก็ได้
ไอ้ป้าเราเออเอ้ย
เอา
อะไรอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
เอา
อ่าอ่า
โดนแมมมอสไปซะแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวนี้ผมขออนุญาตขึ้นก่อนแล้วกันนะครับผมไม่อยู่แล้วนะใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปจ้า เดี๋ยวตอนนี้ไปนะไปยาวๆนะ
เราจะขึ้น
ทำไมเราใช้มุราสกิไม่ได้อะ
ตอนนี้ ผ่านแล้วหกนาทีนะฮะผ่านแล้วหกนาทีโอเคตัวนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ย คืออ๋อตกใจนะครับเมื่อกี้อ๋อน้องน้องอินุมากิเป็นคนระเบิดให้นะก็ว่าอยู่ทำไมอยู่ดีๆสองตัวนั้นมันระเบิดนะฮะอันนี้อ๋ออินุมากิทำให้นั่นเองนะขึ้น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 สวยงามสวยงามไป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 โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเร็วจังเลยอะเร็วจังเลยนี่คุณคุณไปสู้กับแมลงไปคุณต่อยกับแมลงคุณต่อยกับแมลงไปก่อนไปต่อยกับแมลงไปก่อนอย่าพึ่ง
แมลงตายแมลงตายแล้ว
เออ
อ้าวโหไปเร็วจังวะ <laughs> เร็วจังวะเดี๋ยวก่อนสิโอ้ผมมันรังผมก็ไม่มีอ่ะคุณมันรังแกผมได้ไง โอเคเดี๋ยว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 ไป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 วิ่ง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 เฮ้ยอาหารก็ไม่มีเว้ยแม่งโอลเวงจังวะ
เย้ย สมมติว่าโกโจแพ้สเกลเป็นไงจ๊ะ
เฮ้ยโกโจพาสเกลก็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 อย่าอย่าเกิดเป็นโกโจเลยนะพี่นะ
แต่โทจิมันมีดีอะไรวะขอดูหน่อยดิ
เออก็แบบอยากจะเจอนะตอนนี้มันยังไม่พร้อมอ่ะมันยังไม่พร้อมอ่ะนะก็ต้องรอนิดนึงนะพี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคหนีกันนะนะแต่ตอนนี้อุ้ยเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านเจอโอ้ย อะไรวะเนี่ยใครทำอะไรวะ
โอ้ยแหลก
โอ้ ๆ ค้าง ๆ ๆ
โอเคโอเคเดี๋ยวนะเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน
ทำงาน
โอเคขอนิดนึงแล้วกันนะขอนิดนึงแล้วกันนะไม่มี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 ใครเจอหมู่บ้านไม่มีใครเจอหมู่บ้านไม่มีใครเจอหมู่บ้านไม่มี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 โอ้ย
โอ้ ๆ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอลเวย์เอ้ยโกโจสวัสดีโกโจ
ไม่มีก็
สวัสดีโกจะ
ไม่มีก็แย่แล้วตัง
ไม่มีไม่มีใครเจอหมู่บ้านครับไม่มีใครเจอหมู่บ้านไม่มีไม่มีโอเคตอนนี้โอ้ยนี่ไกลไม่หยุดเลยเว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนุ่ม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 
ถ้าไม่มีใครพูดก็จะไม่ได้ยินเอ้ย นี่มัน
ใจเย็นหนุ่มคุยกันได้คุยกันได้ป้าคุยกันได้เดี๋ยวตอนนี้ผ่านไป
โอเค
ไม่มีด้วย
เกือบสิบนาทีแล้วนะอีกห้านาที border จะบีบนะครับผม
เออเอ้ยโดนอาณาเขตสุคุนะ
โอ้ย คุณ เอา เอาผมวิ่งก่อนละ <laughs> งั้นผมวิ่งก่อนละตัวใครตัวมันนะจะถือละ
เฮ้ยหนีแล้วเฮ้ย
เอา โดโกโจให้สุดาได้ไงแค่ชัดเกิดโกโจหมดนะโอเคตอนนี้วิ่งไปนะวิ่งไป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 ผมวิ่งยาวผมวิ่งยาวแค่นั้นแหละวิ่งยาวไม่มีเบรกไม่มีเบรก
โอ้ย
ไม่มีเบรกนะฮะโอเค โอ้ย โอเคขอวิ่งยาวๆนะตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีคือเอ้ยสิบนาทีครึ่งนะอีกนิดนึง อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่รู้ละไม่รู้ละขออนุญาตซ่อนยาวแล้วกันขออนุญาตซ่อนยาว อย่าซ่อนยาวนะฮะไม่อยู่แล้วนะครับผมใครอยู่ก็อยู่นะฮะ
โอราซากิ
ใครอยู่ก็อยู่นะ มายามายาไม่ไม่
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้เราคุยกันได้เราคุยกันได้ก่อนเราคุยกันได้เพื่อนเราคุยกันได้
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เราคุยกันได้เราคุยกันได้เราคุยกันได้เราคุยเราคุยกันได้เราคุยกันได้
นี่ไง
อืมอืมอืมโอ้ยสู้ไม่ได้ว่ะแม่งโอ้ยโอลเวงโอเคนี่อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเมกุมิโอ้โหเดี๋ยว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 
แม่แม่ ควรเจ็บใจมากมายขนาดนั้นเลย
จริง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 ครับจริง
อยู่ไหนเออเอ้ยใช่นั้นเปล่า
จริงจริงจริงโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้อายา
เออ
ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 เราคุยกันได้คุยกันได้เดี๋ยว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 
ตอบหาได้ไหม
มันรันทดจังวะชีวิต
เอาเอา เอา
รันทดจังวะรันทดจังวะ
เอาเอา เอายังไงยังไง
เอ้ย ขอเวลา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 เอ้ยทำไมมันทำไมมันมีโหดจังเลยวะเดี๋ยวมีมีมีตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบเฮ้ยสิบสามนาทีกว่าๆนะครับผมเกือบสิบสี่แล้วนะ
เอ้ย
โอเค
เอ้ย
อะไรอะไร
ใครวะหน้าตาคุ้นๆอ่
โอ้ยพอก่อนอย่า
อ
า
เพิ่งได้ตามอย่าเพิ่งตามโอเคตอนนี้ไม่เจอหมู่บ้าน
า
อย่างนี้ก็
อีกแล้วนะ ถึงบ้านนี้เจอหมู่บ้านแล้ว
ครบทีมแบบนี้ก็ครบทีม
โอเคขออนุญาตหนีก่อนนะครับขออนุญาตหนีก่อนหนียาวนะฮะหนียาวฮึบ ฮึบโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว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 
อันไหนหมู่บ้านไหนใครเจอหมู่บ้านอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้านคือเมื่อกี้พูดผิดเมื่อกี้พูดผิดเฉยๆเมื่อกี้พูดผิดเฉยๆนะพูดผิดพูดผิดพูดผิด
หน้าตามันจะคุ้นๆนะเด้แบบเนี้ย
เออเออไม่มีไม่มีไม่มีโอเคตอนนี้ไปครับวิ่งยาวนะฮะขอเนี่ยคือพวกคุณมีเข็มทิศไงเออแบบพวกคุณเจอผมง่ายอ่ะโอเคตอนนี้
เฮีย อ่า
ตอนนี้ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะครับ border บีบแล้วนะฮะเราจะค่อยๆไปนัวตรงกลางนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้เราจะหนีพ้นแล้วนะแต่ขอทำอาหารแป๊บนึงแล้วกันนะทำอาหารก่อนทำอาหารก่อนโอ้ยไม่มีอาหารกินเลยเว้ย
อย่า
จะอดตายจะอดตายแล้วเดี๋ยวก่อนจะอดตายแล้วพี่จะอดตายแล้วพี่เฮ้ยผมมาฮะเฮ้ยได้ใช้ชีวิตปกติสุขบ้างทีนะนี่อะไรเนี่ยทำไมมันหมู่บ้านอะไรมันเละอย่างงี้วะเนี่ยฮะ
นิ่งนอนใจ คือค้นหา
สวัสดีครับพี่พี่มีอาหารให้ผมหรือเปล่าทำไมมันมันเละจังเลยไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะ
มีดิพี่เดี๋ยวผมเอาให้อาหารอะ
เออเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย
<chuckles>
วิ่งเร็วจังเลยนะจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมพี่เอาใช่ไหมอืมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมมึงมึงอย่าเปิดมุกเกมอย่าเปิดมุกเกมอย่าอย่าอย่าเปิดมุกเกนอย่าเปิดมุกเกนมันโกงเกิน
อะไรครับผมมีมุเกน <chuckles> โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาอย่างงี้ผมก็ไม่สู้ดีมันจะสู้ไม่ได้อะดี มันก็จะโกงเกินนะฮะโอเคขออนุญาตวิ่งก่อน
อย่าป๊อตอย่าป๊อต
ขออนุญาตวิ่งก่อนเอาถ้าไม่ป๊อตคุณก็มาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งเลยเฮ้ยตอนนี้ผ่านมาแล้ว
ออกได้แล้ว
สิบหกนาทีสี่สิบนะฮะโอเคโอเคอันนี้มันอะไรวะเนี่ยอุ้ย
นี่ไงมาช่วยพี่อย่างไงวะ
อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยอีลุงอีลุงนี่อีกแล้วสวัสดีสวัสดีลุงสวัสดีลุง อ่า
ขออนุญาตไป
โอ้โหไม่ได้เจอแค่ลุงนะเจอเมกุมิด้วย
มึงสับทำไม
มาแล้ว
เจอเมกุมิใจเย็นๆใจเย็นพี่ใจเย็นเย็นโอ้ยโอ
ไอ้ตังหน้าเข้้า
ยโอ้ยโกโจโกรู้แล้วรู้แล้วว่าเป็นโกโจรู้แล้วเป็นโกโจ รู้แล้วว่าเป็นโกโจโอ้ยโอ้ยโอ้ยพังพังพังหมดพังหมดพังหมดใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เจ๊งแบบนี้เจ๊ง
เออฆ่าฆ่าลุงจิโร่กันไหมฆ่าโอ้ยแม่งเอ้ยลุงจิโร่โอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โลไหนวะ
มันโอละเวงแป๊บนึงนะแป๊บนึงเฮ้ยตอนนี้เบอร์เบอร์เดอร์วิ่งมาถึงตรงไหนแล้วไม่รู้นะรู้สึกว่า border มันน่าจะวิ่งเร็วมากเลยนะเพราะว่ามันแป๊บเดียวเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้
อุ้ย
แป๊บนึงอุ้ย อะไรอะคุณฮะคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ย
มาแล้วลอยมาแล้ว
คุณทำอะไรอะใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะโอ้ยนี่ก็ตามจังเลยฮะนี่ก็ตามจังเลยแหม ทำไมอาหารได้หมดบ้างเลยเหรอมะฮะฮะอาหารได้หมดบ้างเลยเหรอ
สวัสดีครับผมผู้ใช้มุกเกน
ก็ฟาร์มมาแล้วฟาร์มอาหารมาแล้ว
โอ้ยฟาร์มคุณไปฟาร์มมาคุณไม่ปล่อยให้ผมฟาร์มบ้างเลยเออผมฟาร์มบ้างเลยเนี่ยเลือดยังไม่เต็มเลยเนี่ยโอ้คุณมาสู้กับคนที่เลือดไม่เต็มมันไม่ได้นะเว้ย
อย่าบนอย่าบนอย่าบน
เฮ้ยตอนนี้ผ่านไปสิบแปดนาทีแล้วนะ
อย่าบ
ยี่สิบสองนาที
น
มันนานจังวะโอ้ยสองนาทีตั้งสองนาทีเนี่ย
มาแล้วสิบแปดนาทีอะไรไม่ต้องใช้
โอเคโอ้โหตอนนี้ โล่งเกินโอ้โหใจเย็นๆโอ้โหบินมาเลยไหมอย่างนั้นน่ะบินมาเลยดีกว่านี่ผมรู้สึกผมเสียเปรียบมากเลยนะไม่มีอาหารเล่นเลยเว้ยผมว่าผมต้องออกหาอาหารบ้างแหละไม่งั้นผมสู้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ผิดพลาดนิดหน่อยพลาดนิดหน่อย ไม่ทันแล้วหานตอนเนี้ย
หาไม่ทันแล้ว
เออขอหาก่อนได้ไหมล่ะขอหาก่อนได้ไหม อุ้ยเจอเมกุมิแล้วสวัสดีเมกุมิเจอบ่อยนะเราล่ะเดี๋ยวตอนนี้อุ้ยเจอแกะนะฮะขอหน่อยละกันขออาหารหน่อยนะฮะ ปึ๊บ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  โอเคอุ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะคุณยังไม่ได้ตามมาใช่ไหมคุณคุณอย่าเพิ่งตามมานะคุณแบบให้ให้ผมแบบหายใจแป๊บนึงนะฮะหายใจแป๊บนึงเออคือแบบ
อ่าพี่ระแวดระวังระแว
ไม่คือแบบคนสู้กับคนที่มันไม่มีทางสู้มันไม่ได้ไงคือเอาจริงว่าคือถึงแม้เธอจิบจะเรื่องจะเก่งก็จริงนะแต่อันนี้คือผมแบบว่ามันมันไม่ได้เลยมันไม่ได้จริงๆนะเย้โอ้โหนี่แล้วก็เอาทำไมเอาใหญ่ไงเนี่ยดูอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งนี่ แหม อย่าอันจะอันจะอี้นะ
border ระวังโดน border บีบกันนะครับน้องๆเออผมก็มาบอกตัวเองอยู่นะตอนนี้
สมมติว่าคุณวิ่งกลับหลัง
ไม่มีไม่มีไม่ได้วิ่งกลับหลังไม่ได้วิ่งกลับหลังผมวิ่งไปข้างหน้า moonwalk เปล่า moonwalk เปล่าไม่รู้แล้วตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบ้เออจะยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะไม่นานเกินรอ
ได ไหนไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ
ขอขอแบบขอพักหายใจนิดนึงเออขอหายใจนิดนึงนะ เคตอนนี้
นานไปแล้วคนดูเบื่อ
นานอะไรคนดูเบื่อโอ้โห
เบื่อคนจะเบื่อ
คนดูบอกดิเบื่อหรือเปล่า
คนดูคน ดูอยากบวกคนดูอยากอยากบวกคนดูอยากบวก
คนดูอยากบวกให้คนดูมาบวกเองนะโอ้ยเชื่อ
ครับอะไร
เดี๋ยวก็ดีว่าจะกินอาหารไอ้อาหาร
ครับอะไร
อ่า
ก็ไม่มีกินเนี่ย
ครับอะไร
อาหาร
ครับอะไร
มาเป็นยืนคงยืนครับ
ก็ไม่มีกิน
ครับอะไรครับอะไรครับอะไร
แม่งเอ้ย โอ้มาโอ้คุณคุณไม่โดน border เลยเหรอคุณคุณไม่คิดว่าจะกลัว border บ้างเลยเหรอฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนดิไม่โดนได้อย่างไร
เออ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 ก็ถ้าโดนก็ก็ถอยก็ถอยถ้าโดนก็ถอยมันแล้วก็ถอยมาแค่นั้นแหละ ไม่โดนก็ถอยมาไม่โดนก็ถอยมา
ทำไมทำไม
นี่เออคุณนานามิคุณก็โหดเกินอ่ะก็โหดเกิน
ทำไมทำไม
ใจเย็นดิใจเย็นดิ อืมอืมไอ้นี่ก็บีบเร็วจังเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย
<laughs> ขออนุญาตวิ่งเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวอย่างงี้ตายนะ
เออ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 โดนโดนโดนกันหมดโดนกันหมดเอ้ยไม่จะตายหมดเด้อจริงก็ได้
เออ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 ใครตายก่อนเราเอาเอา
เออเออเออคุณเลือดเยอะนี่คุณเลือดเยอะนี่คุณเลือดเยอะนี่เดี๋ยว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 โอ้โหแม่งเดี๋ยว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 
เอา
โอ้
เอาใครเขาโดนนะนะ
ใครตายก่อนเรา
ไม่แล้วประเด็นก็คือตาย ตายตายกันหมดเลยนะอะไรอ่ะยังไม่ได้บวกเลยตอนเนี้ยโอ้นี่ยังเดียวนะ
อยากบวกไหมอยากบวกไหมอยากบวกไหม
อ่ะมาดีมาดีมามาถือว่าเมื่อกี้ reset ไง reset ค่าพลังมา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 
ปิด border ดีกว่า
เออแต่พวกคุณแบบมีสองคนนะคุณแบบโกงอ่ะเออมาดีมาดี เดี๋ยวคนดีมาโทจินะมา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 อ่ะลองดูแล้วนะลองดูอยากจะรู้เหมือนกันว่าบวกจะรอดหรือเปล่านะฮะอ่ะมามา
Okay.
พร้อมแล้วมา
มาหนึ่งสองสามมาโอเคแต่ว่าอือโทจิมันไม่มีไม่มีเออเออ อืมมามาดินี่เอาเอาโยนเอาโยนโยนโยน
เดี๋ยวเอาปลาไข่สู้ปลาไข่สู้
เออเออไปเออไป
ดาบทิ้งอีกโยนอาวุธทิ้งอีกโยนอาวุธทิ้งอีกเออโยนอาวุธทิ้งอีกโยนทิ้งมามามาดีมาดีมาดีก็มาดีมา
ไปไหนเรา
มานี่ไม่หนีไม่หนีไม่มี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 หนีเออ
ไปเราก็มาดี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  ก็มาดีก็มาดี
เฮ้ยเฮ้ยนี่เออโดนไปดิ
ไหนโดจิสู้กับนานามิได้ไหมเนี่ย
มาดี มาดีก็มาดีก็มาดี
นี่เออ เราฉีดลูกดาบพี่เออเออเออมาดิ
ตอนนี้สถานการณ์นะครับทางฝั่งของ
มาดิมาดิมาดิ
ก็มาดีก็มา
นานามิ
มาดิมา
ดีก็
สูสีกันเป็น
ดิมาดิ
มาดี
อย่างมาก
เออมาดิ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 ่เออมาไปสู้ไปถอยด้วยไม่ถอยด้วยไม่ถอยด้วยมา
นี นี่
มาดี
ไม่ถอยด้วย เออ
เออเออเออยังไง
เออไม่ตายวะตายเหอะตายเหอะพี่
ยังไงใครตาย
ตายเหอะพี่ เฮ้ยพี่ตายเหอะ
เฮ้ย
ไอ้ยังไม่ตายดิวะไม่ตายวะ
ผมพี่เลือดเหลือหนึ่งว่าไงไง
เอ้ยเอ้ย
มาดีก็มาดีก็มาดีก็มาดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มาดี
เฮ้ยแข็งจัดพี่แข็งจัด
เอ้ยแข็งเอ
ก็มาดี
้
แข็งจัดเรียบร้อย
ยมาดีบอกแล้วให้หมดอะให้หมด
มาคุณจะเอาผมต่อใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเลือดจะหมดพี่คุณเป็นโกโจนะเว้ยคุณแพ้คุณเสียชื่อนะแพ้เสียชื่อนะมาพร้อมยัง
ได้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 
พร้อมยังเกิน
เฮ้ยยาฮิวเหรอ
พร้อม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 
<laughs> supporter ชั้นดี
เฮ้ยมันก็เกินไปโอเคพร้อมไหมอะไรนะเอานะ
ไปไปโอเคมา
ห้าสี่สามสองหนึ่งมาโอเคเดี๋ยวดีมาผมมาอุ้ยกลางอาณาเขตเลยเหรอ
โอ้ย
อาณาเขตเลยเหรอกลางอาณาเขตเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยมือเกินไปมือเกินไปทำอย่างเงี้ยทำกันอย่างเงี้ยก็เกินไป
อยู่ เออเออ อยู่นิ่งๆได้ไหมอยู่นิ่งๆได้ไหม
เออ
อย่าขยับ
เออปิด เออเอ
<laughs> มันไม่เจ็บเลยวะโทษที
อ ไม่เจ็บอะไรจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
ป๋าก็แหม ผมให้พ่อ นี่
เออ
โอ๊ย โอ๊ย
ก็เกินไป
ยังไง
ก็ทำอย่างนี้เกินไปอย่ากางเขตดิกางเขตทำไมมาดีเลยมาดีเลย
<chuckles>
อ่ะ ฟาดแม่งฟาดแม่งฟาด
แหมโกโจก็ต้องโกโจสิยังไง เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย
ฟาดแม่งเลย
โอ้โฮ ได้สีม่วง
นี่มามาเออคิดว่าผมจะเป็นแอปเปิลเหรอคิดว่าจะเป็นแอปเปิลเหรอคิดว่าจะเป็นแอปเปิลเหรอมาดิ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 อย่าเปิดเมื่อกี้นี่มามาโอ้
อุราซากิ อุราซากิ แอปเปิลหรือเปล่าอะ
เออเออยอมแพ้ก็ได้ปะ <laughs> ขนาดนี้
ไปปล่อยไป
ผมอาจจะยอมแพ้ก็ได้นะอ่ะก็โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ Manhunt ในครั้งนี้นะก็ถือว่าแพ้ก็ได้วะมันแพ้เพราะโดน
เธอโคตรมั่วดีว่ะ
border เออไม่ได้โดนข้างไงโดน border โดน
เกาเกา
border แพ้โดน border นะคือเราแบบ
แบบแบบพังแล้ว
เราวิ่ง
ไปโดนฆ่าตรงไหน
แบบพังแล้ว
เราวิ่งขอบขอบไปหน่อยนะครับผมก็เลยแบบโดน
แอปเปิล
border นิดนึงนะฮะก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุครั้งนี้เป็นยังไงบ้างหวังทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือแบบเราเราเป็นโทจิไงคือเขาเป็นโกโจกับโกนามินะก็ค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับผมก็โอเคยอมได้ยอมแพ้ก็ได้นะครับก็โอเคตอนนี้ผมจะไปซีนะขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกด
มั่วดีว่ะ โอ้ใจไม่สู้เลยอะ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับถ้าจะพัฒนาส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย
เออนี่ไง
โอ้ยนี่ก็กลางจังเลย
มูเรียวคูโช